อ่ะเดี๋ยวนี้เรามา slow jig นะฮะด้วยเหยื่อ เบียร์ร้านท่อนะครับสองร้อยหกสิบกรัมนะครับกับเหยื่อนี่ครับตาเบ็ดของ Hookmaker นะฮะเป็นชุด slow ของ Hookmaker นะครับ
อุ้ยน่ากินนะทุกคนนะ
ลองดูนะฮะเดี๋ยวเรามา slow jig กันดูนะครับ
นะ เกี่ยวเหยื่อเกี่ยวเลยได้ที อย่างนี้ได้มั้ย ได้ ไม่แบบนี้
อ้าว
ไม่เอา
กัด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  กัดกัดจ้ากัดจ้า
ไม่ซ้ำเอาแล้วหมันแล้วทีนี้หมันแล้ว หมันแล้วขึ้นไหม
กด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 
กดอยู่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 
ว้า
เอาแล้วเว้ย เอาเว้ยเออคันโค้งดีเว้ย
อัดเอง
slowbump นะครับ
อัดเองกดเองถ่ายเองไว้ แน่นอนจริงเว้ย
ดอกแล้วครับอย่างนี้
สองโล ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้ยไม่ขึ้นเว้ย ไม่ใหญ่ครับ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  แน่นอนครับ
ปั๊มเลย
จะลอยแล้วใช่ไหม
ไม่ขึ้นแล้วครับไม่ขึ้นครับ โอ้ยไม่ขึ้นครับ กล้าปิดจุดกลัวระเบิด ใหญ่แน่นอนครับ
ไม่รู้จะช่วยอะไรเดี๋ยวเราเกี่ยวให้นะครับ
เล็กขึ้นเลยหลุดแล้ว
เหยื่อเบียร์ร้านท่อตาเบ็ด Hookmaker นะฮะ
มาเชียร์ดีกว่ามาเชียร์ดีกว่า
ไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอดหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ
ใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
ไม่บอกเออดอกดำมาไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
หัวลายหรือเปล่าหัวลายหรือเปล่า มีน้ำหนักแน่นอนครับ
อะไรวะวีโอของเราไม่ติด ไอ้เล็กอัดยังไงวะ
ไอวิวมันไม่กด โกไอวิวว่ากดแล้ว
เออ เราไม่มีโย
ถ่ายถ่ายใกล้ๆหน่อยถ่ายใกล้ๆนะ
นี่ต้องหาตัวใหม่แล้ว เพื่อจะถ่ายวีโอ
ใหญ่ครับใหญ่ครับผม
ก็เรียงครับ
ต้องรู้รอเลย
ใช้ได้เลยครับ น่าจะมีสิบแน่นอนครับ
ปั๊มหน่อยสิครับ ปั๊มโชว์หน่อย
คันอะไรนี่
slow ปั๊ม
Tailwalk Slow Bump ครับ
slow bump ไหน
หกสามสามครับ
bump เลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรู้ว่าปลากินนะกดที
เอาอะไรดีวะ
กด
สามสามหรือสามสี่ดี
ดีเลยนี่ก็สามสามก็ได้นะนี่ครับ
ฮะ เออ สามสี่จะแข็งกว่านี้ใช่ไหม
ตัวสามสี่มันแข็งไปแข็งกว่านี้ เหยื่อสี่ร้อยห้าสิบ นี่สามสามเหยื่อสามร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งสามครับ
วันนี้ไต่วิวพระเอกนะครับ
เริ่มหอบแล้วเหมือนกันครับ
เขาเซ็งกันหมดเลยครับนี่เขา โกเบิร์ตนั่งกินส้มแล้วครับ กินกินส้มแล้ว โอ้ ขึ้นแล้วครับงัดนะครับอย่าลีลาอยู่ครับแหม ดึงก็ไม่ดึงแล้วครับอัดขึ้นมาเลยครับลอยแล้วครับ จุ่มน้ำเนื้อ
ยังยังจุ่มก็ได้ จุ่มหรือเปล่า โอ้ยังครับ
ยังครับ โอ้โห
มาแล้วเหรอ
ไปนู่นไปข้างหลังแล้วครับไปข้างหลังครับ
เอ๊ะแล้วมันจะยังไงนะแล้วมันจะมันจะภาพจะเอียงไหม
ไปข้างหลังแล้วครับ
ฮะ
ภาพจะเอียงไหม
ไปยังกดไปเลย
เอียงคว่ำไปเลย
ยกไปเลย หัวไม่เออ
โอ้ อีกแล้วครับผม ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ โอ้โห ขออนุญาตเติบนะครับเป็นเกียรติ
เกินครับ
เกินเหรอ
โอ้ยโกดใหญ่แน่นอนครับ
เกินครับ เกือบยี่ครับตัวนี้
ใหญ่นะครับ
กลับไปก่อนนะไปถ่ายรูปบนหัวเรือเลย
เกือบยี่แล้วครับ โอ้
โอ้ยชุดมาใหญ่เลย
ตามไปหัวเรือเลยนะ
โห ไม่ขึ้นครับ โอ้โห
โอ้โห
ลากไปหัวเรือเลยไป
งานนี้ เลอะทั้งลำครับ
โอ้โหสิบแปดเลยเหรอเนี่ย
เกินครับเกินครับใหญ่กว่าเดิมครับ
ผมถ่ายตลอดทางเลยนะครับ เปิดหน้าล็อกไง
ออกก่อนนี่ว่า
อู้
จอกไหม ให้มัน
ไม่ต้องจอบ
เฮ้ยเจาะได้ไทย
สวยหน่อย
อย่าหลุดไปแล้วอย่าหลุดอ๋อหลุดไปแล้วนะครับ
ไหน
นี่เหยื่อนะครับ ตาเบ็ดล่างก็หายไปแล้วนะครับ
ตาเบ็ดหายไปเลยครับหักขาด
โอ้คืนขาดแล้ว
ไม่ขาด
นะ
น่าจะขาดครับ
อยู่ในป่าแน่นอนเลย
อ่า gripper นะครับ gripper
ยกไม่ไหวมั้ง
กดเลยไหม
ตีไม่อยู่หรอก
กดถ่ายเองตกเองชงเอง
เอากีไม่มาเร็วเอาไหม
ครับไม่ลอยไม่เป็นไรไม่ถือไป นี่ครับ
วิดีโอนะครับตัวนี้ต้องมียี่สิบอัพครับ
โอเคครับขอรูปถ่ายบ้างครับ หมดรูปถ่ายบ้างครับรูปถ่ายนะ
เดี๋ยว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 
กดยังไง